ทำอะไรครับ
รถไฟรถไฟมา
รถไฟมาแล้วรถไฟทำไมต้องนอนงั้นด้วยอ่ะ
รถรถไฟจอด
รถไฟจอดอันไหนคือรถไฟ
อันนี้
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ไม่เอาไม่เอา
นกหวีด นกหวีด
รถไฟมีนกหวีดด้วยเหรอลูก
จึง
เออันนี้เป็ดของใครนะ จริงๆมันมีสามตัวไม่ใช่เหรอ เด็กที่ไหนขโมยเป็ดไปเนี่ย ฮะ น้องบีมขโมยเป็ดไปใช่ไหม เป็ดสงสัยเป็ดจะเดินหนีไปหมดแล้วมั้ง เป็ดไปเดินเที่ยวแล้วมั้งใส่ใช่ปะ ใช่ปะครับ น้องบีม แม่ขอกินเป็ดอันนะ ไม่ได้หรอ อ่ะไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วเป็ดไปไหนอ่ะเป็ดขึ้นรถไฟได้ป่ะ อ่ะไหนรถไฟขอขึ้นหน่อย โอ้โหเป็ดขึ้นรถไฟ อ๋อนี่รถไฟเหรอ แล้วทำไมต้องนอนด้วยรถไฟ ปูนปูนปูนรถเอ้ยรถไฟวิ่งไปเร็วเฮ้ย
รถ รถรถไฟมี
มีอะไร
มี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 ขบวนยาว
รถไฟจะไปทุ่งหลีเห็นนายตีนั่งขายขนมปัง
ปู
เห็นนายดำนั่งขายขนมครก เอกกระดกนมครกกระเด็นใช่ป่ะ น้องบีมชอบร้องงี้ไม่ใช่เหรอ ร้องมา โอ้ยแม่ขอเป็ดดีกว่า
อืม
เป็ดเขาไม่ขึ้นแล้วรถไฟอ่ะ เขาบอกเขาจะอยู่บนโต๊ะ ตอนนี้น้องบีมทำอะไรอยู่ครับ
เล่นรถไฟต่อแถวแต่มันขาดนี้รถรถรถไฟขาด
รถไฟต่อแถว
โอ้โหรถไฟขาด
<laughs> อันนี้ไม้แขวนเสื้อไม่ใช่เหรอครับ ทำเป็นรถไฟต่อแถวเหรอ
โอ้โหรถไฟขาด
โอ้ จินตนาการล้ำเลิศจริงๆเลย อันนี้ไม้แขวนเสื้อแม่บีแขวนไว้
แล้ว รถไฟมันเกี่ยวอะไรกับไม้แขวนเสื้อ
ก็เขาแบบผลักเล่นไงเหมือนแบบขบวนรถไฟวิ่งอะไรเงี้ย เขาก็จินตนาการของเขาไปอ้าวมีพี่ถังเงินไปนั่งรอรถไฟแล้ว พี่ถังเงินบอกขึ้นรถไฟด้วยครับ ขึ้นรถไฟด้วยได้ไหม
ใช่
ได้ อ้าว
บีมบีม บีมดมพี่ถังเงินดิพี่ถังเงินตัวหอมแล้วป้าอาบน้ำให้แล้ว
หอมไหมพี่ถังเงิน
อย่าไปดมปากนะ
หอมยัง
ทำแล้ว
ตัวพี่ถังเงินหอมยัง
หอมแล้ว <laughs>
ตัวตัวตัวน้อง ตัวน้องมีหอม
น้องมีมกล้าบน้ำแล้วตัวหอมเลยใช่ไหมครับ โอ้โห หอมทั้งลูกหมาลูกคนเลย
รถรถรถวิ่งหาเงินอาบน้ำแล้วหอม
ใช่
พี่พี่พี่หาทองอาบน้ำแล้ว
แล้วน้องบีมอาบน้ำยัง
อาบน้ำแล้วพี่หาของอาบน้ำแล้วหอม
ใช่ครับ เก่งมากเลย เป็นเด็กดีก็ต้องอาบน้ำนะครับ
เอ้ยชมบ้านก็เสาแล้ว